คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับปั่นอย่างป๋านะครับวันนี้ป๋าจะมาลองเล่นเกมร้านอาหารเลิศรสนะ บอกเลยว่าป๋ามีสูตรเด็ดสูตรดีนะป๋าจะมาลองเล่นป๋าจะมาลองให้ดูนะเออดูซิเข้ามานี่ เออกด เป็นยังไงได้คืนมาสิบนะจะบอกเลยว่าป๋านี่มีสูตรนะ แต่ว่าของแบบนี้ เดี๋ยวค่อยบอกนะ รอคนติดตามเยอะก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาถึงแล้วยังไงเนี่ย เฮ้ย บอกแล้วว่าป๋ามีสูตรบอกเลย ว่า ไม่ยากของพวกนี้ไม่ยากนะวันนี้ ป๋ามีทุนมาวันนี้แค่สองร้อยนะดูซิว่าป๋า จะมีกลับไปเท่าไหร่วันนี้ อยากลองมานานแล้วไอ้พวกเว็บสล็อตอะไรพวกเนี้ยเออมันได้จริงหรือเปล่ามันแจกจริงหรือเปล่าหรือว่ามันขี้โม้นะ เนี่ย สูตรป๋ามาเนี่ยแป๊บเดียว ได้แล้ว scatter เข้าตั้งแต่แรกเลยเออ ดูสิ ว่า จะได้เท่าไหร่ ต้องบอกก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่า ของพวกนี้มันก็ไม่ใช่แค่สูตรอย่างเดียวนะ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยกับการเล่นต่อเนื่องนะ มันเหมือนการลงทุนน่ะเหมือนเล่นหุ้นน่ะ เออแต่มันยิ่งเล่นยิ่งได้เป็นไงได้มาแล้วสองร้อยเจ็ดสิบบาท มาสองร้อยแป๊บเดียวป๋าจัดไปสี่ร้อยกว่าบาทแล้ว เออ รีบเล่นต้องรีบไป รีบได้ต้องรีบหนี บอกไปทีว่าเมียกำลัง โทรตาม ให้กลับไปตากผ้าเออ แม่ มีแต่ได้กับได้เว้ยแป๊บเดียว ป๋าล่อไปแล้วหกร้อย ยอดรวมเท่าไหร่ยอดรวมเท่าไหร่ อืม เราเลิกเลยดีไหม อืมมันยังได้กำไรอยู่นะต่อดีกว่าบอกเลยนะว่าบางคนเนี่ยได้แค่นี้รีบแล้ว รีบเลิกแล้วไม่ ป๋าต่อเลยเอาไปเลยตาร้อย เอากำไรไปหมุน ได้มาสิบบาทไม่เป็นไรยังกำไรอยู่เอากำไรไปหมุน เอากำไรไปหมุน หมุนจะหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเอาเหลือห้าสิบดีกว่า ต้องอย่าให้ต้องใช้สูตรอย่าให้ต้องใช้สูตร เบิ้ลไปอีกทีเฮ้ย สามบาทอืมสี่สิบห้า คูณสองไปเด้ เฮ้ย อยู่ยาวๆตาสามสิบอยู่ยาวๆตาสามสิบ สี่สิบห้าเป็นไง ป๋าว่าป๋าเอาแค่หลักพันพอวันนี้ถ้าได้ปุ๊บป๋าไปเลย เดี๋ยวมาดูว่าปั่นอย่างป๋าจะปั่นยังไง เพื่อนๆมาดู เป็นไงเข้าไม่หยุดเข้าไม่หยุดเข้าไม่หยุด บอกแล้วว่าถ้าได้พันหนึ่งนี่ป๋าไปเลย พันแปด ไปเลยดีไหม ไปเลยดีไหม ถ้าเป็นคนอื่นนี่อาจจะไปเลยนะแต่สำหรับป๋าแล้วป๋าอยากไปต่อ พันแปดนี่ใช้แป๊บเดียววันเดียวหมดมันไม่พอใช้ ก็มาสองร้อยอ่ะ สองพัน ก็ยังได้กำไรอยู่อ่ะไม่ต้องรีบหนีไปไหน เอาก่อนมันขึ้นอยู่กับใจของพวกเนี้ย เออ เฮ้ย แหมขออีกเนี่ยขออีกหน่อย ขออีกหน่อยนะขออีกหน่อย บอกเลยนะ สูตรจะบอกเลยนะไม่ต้องรอมีเงินเยอะหรอก มีร้อยเดียวมีทุนร้อยมีทุนห้าสิบ มีทุนยี่สิบฝากเล่นเลย ไม่แน่ เท่านั้นดวงเป็นของเรานะ เป็นเศรษฐีเลย โทรเรียกเด็กเลย เนี่ยวันเนี้ยป๋าเช็คดวงละดวงของป๋ามาแน่ๆ บวกกับมีสูตรด้วย แต่จะแจกสูตรตอนที่ ยอดซับหนึ่งหมื่นแล้วกัน scatter เข้าอีกแล้วบอกแล้วว่าป๋ามีสูตร อือหืออือหือ มันใกล้ถึงเวลาที่จะต้องไปแล้วสินะ เออ แหมไอเว็บนี้มันก็แจกจริงนะ มันไม่มีโกงนะเออ มีกินมั่งได้มั่งแต่มันก็แต่มันก็ให้นะ ให้จริงนะเนี่ยเออ เฮ้ย เฮ้ย อือหือเข้าอีก สองพัน เอาไงดี เดี๋ยว scatter หมดชิ่งเลยดีกว่า เดี๋ยวหมุนฟรีหมด ไปเลยดีกว่าตอนนี้มันเหลือเจ็ดไง เออหมุนฟรีหมดไปเลยดู ดูทุกคนดูป๋าป๋ามาสองร้อย ป๋ามีทุนมาสองร้อยดู ดู รัวไม่หยุดรัวไม่หยุดอือป๋าพระดีอ่ะวันเนี้ยบอกเลยว่าพระดี เจ็ดพันกว่า ตอนนี้ยอดเงินสองหมื่นแล้วหมื่นสองแล้วโอ้ขอโทษพูดผิดลิ้นพันไปหน่อยปะโถ หมื่นสองแล้วมาสองร้อย หมื่นสองแล้ว รับรองว่า รีบหนีอย่างที่บอกว่า ถ้าได้แล้วต้องรีบหนีอย่าโลภนะ โลภมากส้มตำหายแห่ลาบหายมาอะไรหายแล้วเออ มาดูกันมาดูกัน ปั่นอย่างป๋าบอกเลย ตามเลยเพื่อนๆตามเลย รับรองเลยว่า ไม่มีผิดหวังนะเออ เออ เออ เออแตกรัวๆเลยเออ แตกไม่มีหยุดเออได้ไม่มีหยุดเออ หัวใจกูจะวายแล้วเนี่ยเออ โอ้โห มาสองร้อยพระเจ้าเอ้ยพระเจ้า พระดีจริงๆเลยเนี่ย ป๋าบอกเลยว่าถ้าได้อย่างนี้ป๋าไปดีกว่าป๋ารีบไปถอนรีบไปใช้เงินดีกว่าแล้ว คอมเมนต์ได้อยากอะไรก็คอมเมนต์ได้เดี๋ยวป๋าจะแจกลิงก์เกมนี้ไว้ใต้คลิปนะลองไปเล่นกันดูเออไปแล้วปั่นอย่างป๋า